ถักของขวัญวันวาเลนไทน์กัน ก็ของขวัญวันวาเลนไทน์ก็คงจะเดาไม่ยากว่าจะเป็นอะไร ก็จะถักเป็นดอกกุหลาบ แต่ว่ามันจะต้องมีความพิเศษนิดนึง คือส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นพวกคอตตอนนมสี่พายใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ผมจะใช้เป็นไหมอุด้งเส้นจัมโบ้ อันนี้จะใช้เป็นสีขาวมีทั้งหมด 5 ก้อนกับเศษๆอีก 1 ก้อน จริงๆตั้งใจจะใช้สีแดงเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องใช้กี่ก้อน ทีนี้ก็ไปเจอสีขาวก็เลยว่าจะเอามาลองถักดู คืออยากรู้ว่า 1 ก้อนเนี่ยจะถักได้ประมาณไหนจะได้สั่งถูก แต่ว่าพอเห็นว่าสีขาวมันมีอยู่ 5 ก้อนก็เลยคิดว่างั้นใช้สีขาวก็ได้ เพราะว่าจะได้เป็นการใช้ ไหมพรมอันเก่าให้มันหมดด้วย แล้วก็อันใหม่ซื้อมาก็กลัวที่จะต้องแบบเอามาดอง ถักกลีบดอกกุหลาบให้ดู pattern ก่อน ก็ pattern ที่ผมจดมา นี่ อันนี้จะเป็น pattern สำหรับไหมคอตตอนนมสี่พายปกตินะ แล้วก็ผมก็เลยแกะแล้วก็แปลง pattern มาอันนี้ก็จะเป็น pattern ที่เราจะใช้ถัก เพราะว่าเราจะใช้เป็นไหมอุด้งเส้นจัมโบ้ใช่ไหม ก็ 5 แถวแรกก็จะเป็นการถัก ขยายหลักปกติ แล้วก็จะมาแถวที่ 6 7 8เนี่ยก็จะเป็นการทำให้มันเป็นแบบเป็นกลีบดอกนะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้น pattern มาให้แล้วกันเผื่อใครอยากจะไปถักตามสำหรับเข็มที่จะใช้นะก็จะเป็นขนาด 7 มิลที่ไม่รู้เบอร์อะไร แต่ว่าเราใช้ 7-8 มิลได้ เราก็จะเริ่มต้นกันจากการถัก 8x ใน Magic Ring ก็เวลาที่เราได้วงกลมแบบนี้เสร็จเราก็จะถักขยายหลักปกติเลย เดี๋ยวมาดูตอนที่ขยายหลักเสร็จแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถักขยายหลักกันมาเสร็จแล้วนะ ถักมาทั้งหมด 5 แถว ก็จะมาจบที่ 3xV ก็จะได้ทั้งหมด 40 หลักนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำให้มันเป็นแบบเป็นทรงแบบกลีบดอกกุหลาบกัน เมื่อกี้ถักข้ามไป 1 หลัก ถ้า crochet ควรจะนับตลอดนะ เผื่อว่าเราแบบถักหลงไป เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ถักหลงไปแล้ว ก็ข้อดีของไหมอุด้งอะคือเส้นใหญ่ แน่นแล้วก็นุ่มใช่ไหม แล้วก็เวลาถักมันก็จะลื่นถักง่ายทำให้การถักงานก็ถักเสร็จเร็วด้วย เพราะว่ามันชิ้นใหญ่ แล้วแต่ว่าข้อเสียก็คือมันค่อนข้างที่จะมองหลักยาก ก็สำหรับมือใหม่ก็อาจจะต้องเพ่งดูนิดนึง อันนี้เราก็ถักมาถึงแถวสุดท้ายแล้ว แถวสุดท้ายก็จะแตกต่างจากแถว ก่อนๆนิดนึงก็คือตรงที่จุดที่เป็นมุมเนี่ย ถ้าเราสังเกตเห็นไหม มันจะมีความเป็นกลีบ มันจะมีแบบเป็นเหลี่ยมตรงเนี้ย ตรงมุมต่างๆ ตรงเนี้ยเราจะต้องถักโซ่เพิ่มเข้าไปด้วย เพื่อที่จะทำให้งานมันดูแบบคล้ายๆกับ กลีบดอกไม้ อันนี้เราจะมาถึงตรงที่เป็นมุมแล้วนะ เวลาที่เราจะถักมันจะเป็นการถัก V แต่ว่าระหว่างที่เราจะถัก V เนี่ย เราจะถักโซ่คั่นไปด้วย 1 โซ่ อ้าวไหมหมดพอดี แล้วก็จะถักลงไปในหลักเดิม เนี่ยมันก็จะดูแบบเป็นเหลี่ยมเห็นไหม ทีนี้ไหมหมดพอดี อันนี้จะเป็นจุดตรงกลางเราจะใช้โซ่สองเลย นี่ เนี่ยมันจะเป็นแหลมๆแบบนี้ก็พอจบหลักสุดท้ายเราก็ดึงไหมออกมายังไม่ต้องปิดแถว ใช้กรรไกร ตัด เราก็จะใช้เป็นเข็ม ปลายทู่สำหรับเก็บปลายไหมเนี่ย มาปิดงานให้มันเนียนขึ้นเราก็จะแทงเข็มลงไปในหลักที่2ตรงนี้ หลักที่2แทงกลับมาแล้วเราก็จะแทงกลับมาที่จุดเดิม ในหลักเมื่อกี้ก็จะทำให้งานเรามันดูเนียนมากขึ้นเห็นไหมตรงนี้มันจะกลายเป็น ไหมที่มันมาไขว้กันเหมือนกับเป็นหลักหนึ่งมันก็จะมาแทนกันแล้วมันก็จะดูเนียนกว่าการที่เราใช้ซีปิดแถว เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยโอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้ว1ดอกเอ้ย1กลีบ เสร็จแล้วสำหรับ1กลีบใบของเราเห็นไหมก็จะมีความแบบ ข้างล่างมันก็จะมนๆเป็นฐานแบบนี้ มีเว้าเข้าแบบนี้แล้วก็ตรงมุมตรงนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมๆเหลี่ยมข้างนี้อาจจะดูแบบแปลกๆนิดนึงเพราะว่า มันเป็นขยายหลัก2อันติดกัน แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้น่าจะลืมใส่โซ่ไป ก็เอาไว้เดี๋ยวไปแก้ไขอันหน้าแล้วกันเดี๋ยวจะมาถักกลีบดอกกุหลาบวันนี้ให้ดูว่า1แผ่นอันเนี้ยใช้เวลาประมาณกี่นาทีตอนนี้ผมถักมาได้ทั้งหมด8อันแล้วเหลืออีก1อันจะมาถักให้ดูไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมอุด้งเส้นจัมโบ้ เข็มที่ใช้ก็จะเป็นขนาด7มิลเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราจะไปกันแบบเรื่อยๆนะไม่ได้ถักรีบอะไร ผลงานเราก็เสร็จเรียบร้อย เหลือ ตัดใหม่แล้วก็เก็บงานนิดหน่อยตอนนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณ12นาทีจะ13นาทีแล้ว เรียบร้อย ก็หยุดเวลา ใช้เวลาไปทั้งหมด13นาที40วิ ก็ถือว่า เร็วกลีบดอกไม้ของเราก็ได้มาครบแล้วทั้งหมด9กลีบเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะ มาประกอบให้ดูต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเริ่มถักตัวใบไม้กันก็เริ่มต้นจาก เมจิกลิงเหมือนกัน ตอนนี้เราก็ถักตัวใบขึ้นมาได้อันนึงแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะถักอันเนี้ย ไปให้รอบชิ้นงานอันนี้เลย เหมือนหนวดปลาหมึกเลย หนวดปลาหมึกชัดๆ หนวดปลาหมึกเวอร์ชันใหม่ ถักใบไม้กันต่อก็เป็นใบไม้ที่ผมถักไว้นะผมจะเอามาติดกับตัว ดอกกุหลาบแต่ว่าอันเนี้ยผมไม่ได้ใส่ลวดแล้วก็ พอเวลามันถักออกมาเสร็จแล้วมันก็เลยแบบไม่เป็นทรงนะเดี๋ยวผมจะรื้อออกแล้วก็เอาลวดมาใส่ด้วยมันจะได้อยู่ทรง นี่เราจะเอาลวดมามันต้องประมาณไหนประมาณนี้นะประมาณนี้ไม่มันโอเค พอได้แถวแรกเสร็จก็จะเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะต้องถัก ขอบ นี่ ถักให้มันเป็นใบไม้1โซ่2 2โซ่2เหมือนใบไม้ยังทุกคนเหมือนไหมได้หนึ่งใบแล้วเดี๋ยวผมจะไปถักอีกหนึ่งใบใบไม้ใบที่สอง เรียบร้อยพอเราได้มาแบบนี้เราก็พัน โอเคตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วในการที่จะประกอบได้แล้วต่อไปเราจะมาทำก้านกันผมก็จะใช้เป็นตะเกียบทั้งหมด4คู่เพราะว่า ดอกไม้เราค่อนข้างที่จะดอกใหญ่เอามาประกบกันแบบนี้ก่อนแล้วก็จะใช้ นี่ ก็เทปพันไปก่อนหนึ่งรอบ เดี๋ยวตรงกลางนี้ผมจะใช้ ลวดมา บิดให้มัน แข็งแรงนะแล้วจะเอามายันตรงกลางนี้ไว้ อันนี้เรียบร้อยนะก็แข็งแรงขึ้นมานิดนึง ก็ยังดีกว่าทีแรกนะ ตอนนี้ผมก็ถักทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นกลีบดอกกุหลาบทั้งหมด9กลีบมีใบไม้2ใบ ก็อันนี้ก็เป็นตัวที่มันเป็นฐานใบไม้นะตัวเนี้ย ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบกันเลยผมจะใช้ตัวปืนยิงกาวอันนี้นะก็คือผมเปิดทิ้งไว้เนี่ยกาวยังไม่ไหลออกมาเลยดูดิ แปลว่ามันมีระบบการกาวไหลแล้วก็กาวล้นออกมานะ ต่อไปแล้วก็จะมาเริ่มกันเลยนะก็ทำไปตามที่เราเข้าใจผมก็คิดว่าน่าจะต้องติดกาวตรงนี้ก่อน นี่ ดอกไม้ดอกไม้ เสร็จเรียบร้อยดอกกุหลาบของเรามัน ค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงนะ <laughs> ใหญ่มาก การก็สั้นๆ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบของเราที่ถักมาใช้เวลามาประมาณ1อาทิตย์นะใช้ไหมพรมไปทั้งหมด สีขาวเนี่ยประมาณเกือบ500กรัมแล้วก็ตัวสีเขียวเนี่ยประมาณ120 กรัมนี้ก็ถือว่าโอเคนะดอกอาจจะใหญ่ไปนิดนึงก็เลยจะดูแปลกๆไปสักนิดนึงตัวก้านก็จะมีความแบบ สั้นดอกไม้ก็ค่อนข้างที่จะหนักนะก็ถ้าเกิดใครอยากไปถักตามก็ได้เดี๋ยวผมจะแปะ แพทเทิร์นไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์ก็ใครอยากเห็นผลงานชิ้นต่อไปก็กดติดตามไว้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ